สวัสดีค่ะ
พวกเราเป็นตัวแทนมาจากโรงเรียนบ้านหลุงประดู่
ที่นี่หลุงประดู่
ตำบลหลุงประดู่
อำเภอห้วยแถลง
จังหวัดนครราชสีมา
ที่นี่วัดป่าหลุงประดู่ ตั้งอยู่หลุงประดู่หมู่ที่ สิบสอง เป็นแหล่งสำคัญของชาวบ้านตำบลหลุงประดู่
เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระกันก่อนนะคะ
หลังจากนั้นเราจะไปไหว้พระนอนกันค่ะ
นี่คือศูนย์เรียนรู้กลุ่มไหมไทยหลุงประดู่หมู่ที่หนึ่ง เราจะพาไปชมการทอผ้ากันค่ะ ที่นี่ศาลตะปู เป็นสิ่งที่ชาวบ้านหลุงประดู่เคารพนับถือ
ที่นี่คืออ่างเก็บน้ำในตำบลหลุงประดู่ ชื่อว่าอ่างลำชะงวก กินพื้นที่ไป สาม อำเภอได้แก่ หนึ่ง อำเภอห้วยแถลง สอง อำเภอจักราช และ สาม อำเภอพิมาย เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ ชาวบ้านบริเวณนี้นิยมทำนาปางและหาหอยหาปลามาทำกิน
ข้าวจี่ เป็นอาหารพื้นบ้านในหลุงประดู่ ด้วยรสชาติที่อร่อยและทำง่าย จึงเป็นอาหารพื้นบ้านที่นิยมในหมู่บ้านหลุงประดู่ ชาวบ้านสามารถทำขายเป็นกำไรได้ และที่สำคัญข้าวจี่ก็เป็นส่วนหนึ่งในงานบุญ เรียกว่าบุญข้าวจี่ หม่อนไหม คือการเลี้ยงหนอนไหม เพื่อผลิตเส้นไหมที่ชาวบ้านหลุงประดู่นำมาทอผ้าไหม เป็นวัฒนธรรมพื้นบ้านที่สืบทอดกันมานาน หนอนไหมเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญต่อตำบลหลุงประดู่ สังเกตจากผลิตภัณฑ์ผ้าไหมที่กลายเป็นสินค้าโอท็อป ทำรายได้ให้กับตำบลหลุงประดู่ และรูปปั้นหนอนไหมหน้าทางเข้าหมู่บ้านหลุงประดู่ นี่คือตอประดู่ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ของตำบลหลุงประดู่ เพราะชื่อหลุงประดู่ได้ต้นแบบมาจากต้นประดู่ และตอประดู่นี้เป็นตอประดู่ที่ใหญ่ที่สุดในโคราช และมีอายุประมาณ หนึ่งพัน ปี อีกหนึ่งวัดที่มีความสำคัญต่อชาวบ้านตำบลหลุ่งประดู่ คือวัดหลุ่งประดู่ เป็นศาสนสถานของชาวพุทธ ในตำบลหลุ่งประดู่ เราสามารถมาไหว้พระที่นี่ ทุกทุกเช้าพระสงฆ์จะบิณฑบาตในหมู่บ้าน ซึ่งเราสามารถทำบุญตักบาตรได้
ชุดวัฒนธรรมของตำบลหลุ่งประดู่ คือชุดผ้าไหมไทย ซึ่งทำมาจากการทอผ้าของหนอนไหม
คำขวัญของหมู่บ้านหลุ่งประดู่คือ ประดู่แกร่ง ประสานใจ ผ้าไหมสีธรรมชาติ สู่ตลาดสากล สิ่งเหล่านี้สามารถแสดงให้ถึงความเรียบง่ายของตำบลหลุ่งประดู่ และการสืบทอดวัฒนธรรมมาหลายสิบปี โดยไม่ต้องยุ่งยากและซับซ้อนต่อการดำรงชีวิต พวกเราตัวแทนจากโรงเรียนบ้านหลุ่งประดู่ ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ
นี่คือทางที่เรามาถ่ายวิดีโอกัน นี่คือสมาชิก อันนี้คือหมอตี กล้องไม่ใช่ห้วยไร่นะครับ กล้องหน้าแหก อันนี้คือเฟิร์น เตย อันนี้ แคมแป้ง ส่วน ส่วนคนที่หน้าตาดีที่สุดครับน่าจะเป็น